สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่สามร้อยยี่สิบสี่ถึงตอนที่สามร้อยยี่สิบห้า เจ้าคือผู้นำนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์อย่างนั้นหรือใช่แล้วเป็นข้าเองสหายเต๋าท่านมาที่นี่เพื่อมาหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอีกาทองคำหรือเปล่าเขาผู้นั้นถูกจัดการโดยข้าไปแล้วล่ะสิ่งที่ข้าทำไปนั้นจะไม่ก่อเรื่องที่เซินโจวอย่างแน่นอนไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงไปอีกาทองคำได้รับบาดเจ็บสาหัสและวิญญาณที่เหลืออยู่ของเขานั้นถูกระงับโดยข้าผู้นี้ท่านสามารถตรวจสอบมันได้เลยปล่อยเข้าไปนะตอนที่ข้ามาถึงภูเขาวายุเทพก็ถูกทำลายไปแล้วข้าขอที่จะถามท่านผู้นำนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ทีว่าตอนนี้ปรมาจารย์เทียงเฝิงนั้นหายไปไหนแล้วปรมาจารย์เทียนเฝิงคิดที่จะต่อต้านนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ของข้าดังนั้นข้าจึงคิดบัญชีกับเขาและสังหารเขาไปแล้วเรื่องก็มีเท่านี้แหละ เจ้ากำลังทำอะไรน่ะถ้าหากว่าข้าต้องการจะปราบอีกาทองคำมันจะเป็นการเสียเวลามากเกินไปและกระบี่โบราณก็ต้องการหินลับมีดด้วย กองกระบี่นั่นมันมีกลิ่นอายแปลกๆหลินเฟิงเจ้ากล้าดียังไงสิ่งนี้มันกำลังตัดวิญญาณปีศาจของข้าอย่างนั้นหรือจากที่คำนวณไว้น่าจะไม่ผิดวิญญาณที่เหลือของเจ้าเหมาะแล้วที่จะกลายเป็นหินลับมีดให้นะหากทุกท่านไม่มีข้อสงสัยเช่นนั้นตัวข้าก็ขอตัวก่อน ในอนาคตหากมีเผ่าพันธุ์ปีศาจมาลุกลานอีกข้าก็จะจัดการเช่นกัน
ท่านผู้นำนิกายหลินท่านทำได้ดีมากในครั้งนี้
นิกายวายุเทพและตระกูลอยู่คิดจะยั่วยุข้าแต่ข้าก็จัดการในรูปแบบของข้าไปแล้วล่ะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามตัวข้าก็ต้องขอบคุณวังไถ่สูด้วยนะที่ช่วยหยุดปรมาจารย์กระบี่ได้
ท่านผู้นำนิกายหลินเกรงใจแย่แล้วเรื่องนี้หมิงเย่ต้องจัดการให้ดีสิอีกอย่างข้าก็ถือว่าทำเพื่อศิษย์พี่ใหญ่ของข้าด้วย
เป็นอย่างนี้เองสินะ
ว่าแต่ว่าสมบัติที่อีกาทองคำตามหาใช่ว่าอยู่ในมือของท่านผู้นำนิกายหลินหรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะสหายเหยียนน่าสนใจใช่ไหม
อย่างนี้นี่เองข้าขอเตือนท่านผู้นำนิกายหลินหน่อยนะลูกแก้วฟ้าสวรรค์น่ะมีข่าวลือว่าเป็นของที่ส่งต่อกันมาจากจักรพรรดิอสูรว่ากันว่ามีความลับที่ซุกซ่อนอยู่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ลูกปัดทองคำฟ้าสวรรค์ของพวกนี้นับว่าเลิศนะขอบคุณสหายเต๋าเหยียน
ท่านผู้นำนิกายหลินสุภาพเกินไปแล้วนอกจากนี้ข้าจำเป็นที่จะต้องแจ้งท่านผู้นำนิกายหลินว่าปรมาจารย์เซียนหมิงน่ะรับรู้ถึงตัวตนของท่านแล้วและรู้ว่าเทือกเขาขุนหลุนมีผู้แข็งแกร่งสักวันคงปล่อยให้ตระกูลสื่อมาร่วมสู้ด้วยเป็นแน่
หากว่าเป็นเช่นนี้ก็คงน่าเสียดายถ้าหากว่าปรมาจารย์เซียนหมิงไปอยู่ทางนั้นจริงๆตัวข้าก็ต้องเปลี่ยนความคิดเขาหน่อยแล้วล่ะเช่นนั้นข้าก็ขอตัวก่อนล่ะข่าวข่าวใหม่เริ่มเปลี่ยนยุคสมัยอาคมสองลักเป็นตายเองก็เริ่มถูกเปิดเผยต่อไปก็คงจะ หนีแล้วเข้าหนีแล้วเข้าเจ้าสำนักนิกายปฏิหารสวรรค์กำลังจะกลับมาแล้วไม่เช่นนั้นพวกเราไม่มีโอกาสได้หนีอีกแล้วไม่มีเวลาที่พวกเราจะไปห่วงคนอื่นอีกแล้ว คิดจะหนีอย่างนั้นหรือไม่รู้ว่าเทียนฮาวกับหูสื่อสู้กันเป็นยังไงบ้างนะ ระดับวิญญาณขั้นกลางก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่ เจ้าหนูเจ้าจะต้องตายในวันนี้ข้าบอกไปแล้วไงว่าวันนี้ข้าจะสังหารระดับวิญญาณขั้นกลางเช่นเจ้า ข้าชนะแล้วล่ะ ท่านอาจารย์ข้าชนะแล้วข้าเห็นมันทั้งหมดแล้วล่ะเจ้าทำได้ดีมากเจ้ากลับไปรักษาตัวที่ถ้ำของเสี่ยวชิงฉือก่อนนะขอรับท่านอาจารย์
ท่านผู้นำนิกายหลินต้องบอกเลยว่านอกจากอย่างฉินแล้วศิษย์ของท่านก็มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดูเหมาะสมมากเลยนะ
สือหาเจ้าก็พูดเกินไป
งั้นจะให้ข้าว่ายังไงดีล่ะ
ศิษย์ทุกคนของข้านั้นต่างก็มีร่างสังขารที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันทั้งหมดแต่ก็มีบางส่วนที่ซุกซ่อนวิชาไว้ไม่ยอมเปิดเผยออกมาง่ายๆถึงแม้อาจจะมีบางครั้งที่ไม่อาจจะเปิดเผยชั่วชีวิตเพราะยิ่งเปิดเผยก็อาจจะถูกมองว่าเป็นพวกร้ายกาจอยู่ดีไม่ต้องพูดถึงลูกแก้วฟ้าสวรรค์นี่หรอกเพราะว่านี่ล้วนเป็นของที่จักรพรรดิกาทองคำปรารถนาอยากจะได้มันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าแน่ๆปรมาจารย์เทียนเฟิงน่าจะสร้างขอบเขตวายุเก้าสวรรค์ได้ด้วยการเลียนแบบของสิ่งนี้แน่ๆลูกแก้วฟ้าสวรรค์ทำหน้าที่คล้ายกับการสะท้อนราวกับเหมือนว่ามันเป็นกระจกหรือไม่ก็มีคุณสมบัติที่สะท้อนพลังอะไรแน่ๆ โหดูเหมือนมันจะถูกปรับแต่งมาถ้าหากว่าถูกใช้โดยเผ่าอสูรมันจะต้องเป็นภาพมายาที่แข็งแกร่งได้แน่ๆในเมื่อสื่อเป็นลูกแก้วทองคำหากเปลี่ยนสีทองแล้วก็ก็น่าจะกลายเป็นสมบัติที่แท้จริงได้หากว่าเราใส่ปานม่วงเข้าไปและรอข้างในเป็นสีทองไม่แน่ว่าอาจจะใช้ซ้ำเลยก็ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าจะมีร่องรอยจักรพรรดิอสูรศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะก่อนอื่นเราก็ต้องจัดการเรื่องราวตรงหน้าก่อนจะยื้อไว้นานก็คงจะไม่ดี มีสามคนที่ถูกขังไว้พร้อมกันดูน่าจะเป็นสหายกลุ่มเดียวกันสินะไปกันได้แล้วณเรือนเฉิงเซียงสังหารปรมาจารย์เทียนเฝิงสยบอีกาทองคำศักดิ์สิทธิ์เจ้านิกายปฏิหารสวรรค์นิกายปฏิหารสวรรค์ปล่อยตระกูลอยู่ไปและเลือกนิกายเถียนเฟิง อย่างที่คิดไว้ตอนนี้ดูแล้วผู้นำนิกายปฏิหารสวรรค์น่าจะไม่ใช่พวกที่จะจัดการได้ง่ายๆแล้วล่ะ หากตามคำพูดของศิษย์พี่ใหญ่เช่นนั้นพวกเราจะก้าวไปแผนที่สองต่อเลยไหม ถึงเวลาแล้วล่ะนายอดเขาจื่อเสี่ยวตำหนักเทียนเหลย เทียนเฟิงกับเซียนหมิงลำบากแล้วสินะ แต่ก็ต้องปล่อยไปขนาดอีกาทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็ยังถูกปราบประตูนิกายวายุเทพก็ถูกทำลายไปแล้วคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ปรมาจารย์เทียนเหลยศิษย์พี่ท่านก็พูดไม่ผิดหรอกนะ ดูเหมือนคนต้องรบกวนศิษย์พี่ให้ไปดูแลเขาขุนหลุนดูสักรอบหน่อยแล้วล่ะ นายยอดเขาซิงหวิน ปรมาจารย์หลิวกวง วังจักรพรรดิต้าโจ เทือกเขาขุนหลุน นิกายปฏิหารสวรรค์ ต่อไปก็คงเป็นหงหวูลูกชายของมันจูอี้ ข้าจะเอากลับมาสอบให้ได้ ภายในแดนศักดิ์สิทธิ์นิกายเหมันขุนเขาสวรรค์ ท่านบรรพชนทั้งสองเกี่ยวกับเจ้าสำนักนิกายปฏิหารสวรรค์
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ ชื่อเสียงของพระเอกนะครับ เลื่องลือไปทั่วแล้วนะครับ ว่าสามารถจัดการกับนิกายวายุเทพได้ แล้วก็จัดการกับอีกาทองคำอะไรนั้นได้นะครับ แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีในวันเสาร์หน้า ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับ